สวัสดีครับคลิปนี้ผมพาเจ้า Isuzu Buddy คันสีฟ้าของผมนะครับมาเที่ยวกันที่ชายทะเลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบนะครับ ก็ขับมากับภรรยาแล้วก็ลูกชายนะครับตอนนี้ก็ได้ที่จอดแล้วนะครับ จอดติดทะเลไปเลยนะครับ นี่ภายในรถของเรานะครับ มีตะเกียงอยู่มีหมอนมีพ็อปมีหมีน้อยอันนี้ก็ยังเป็นตะกร้าผ้านะครับที่ว่าไปป่าละอูมายังไม่ได้เอาลงจากรถ อ้าวเจไดอยู่นี่เอง เจไดชอบมาก ชอบไหมครับลูก ชอบ ตอนที่ผมมาจอดรถนะครับแล้วก็เปิดท้ายรถเปิดข้างรถแล้วก็อะไรเงี้ย มีคนที่เขาเดินผ่านเนี่ยเขาก็มองรถด้วยนะ เขาก็คงแบบรู้สึกแปลกตานะครับมีคนนั่ง นี่เป็นรถผมนะครับจอด ลมแรงครับไม่รู้เสียงลมจะเข้าคลิป เข้าไปในวิดีโอหรือเปล่า ตอนนี้กุ๊กไก่ก็มาแล้วเมื่อกี้เดินไปซื้อของตรงนู้นอยู่
ถ้ามันแผลเหรอ
เดี๋ยวลงไปดูเขาว่าได้ของกินอะไรมาบ้าง
มันเป็นแผลปะอ้าวเช็ดหนัง
อันนี้ก็ยังเตรียมผ้าปูนอนมานะครับผ้าห่ม ใช้ตุ๊กตามาเป็นหมอนก่อนนะครับเผื่อกลับสักทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้ามืดก็มีตะเกียงอยู่นะครับหลายจุดด้วยกัน นี่เป็นหน้ารถครับ จะได้กินอะไร กินเฟรนช์ฟรายชอบไหม นั่นทะเลนมากลูกชายคนนี้ ของโปรดเขาเลยนะครับเนี่ยเฟรนช์ฟรายอ่ะ อันนี้ก็มีฝักบัวนะครับไว้ล้างมือล้างหน้าหรือจะอาบล้างตัวก็ได้ ลูกชายชอบมากนะครับ ที่ถนนเลียบชายหาดปากน้ำปราณนะครับที่เนี่ยก็จะมีของกินมากมายครับเนี่ย เขาก็มาตั้งค้าขายขายของกันอยู่ตรงเนี้ย ของกินเยอะแยะไปหมด ปลาหมึกลูกชิ้นกุ้งย่างกุ้งเผาเนี่ยนะครับ หมึกหอยส้มตำ เยอะจริงๆ แล้วคนเขาก็นั่งกันเนี่ยครับซื้อของมากินแล้วก็นั่งชมวิวทะเลรับลมเย็นๆ ผมก็มาบ่อยนะครับที่เนี่ย เดินไปดูครับว่ามีอะไรกันบ้าง ชอบอันนี้ครับ กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีหมึกไข่ด้วย
ค่ะหอยแมงภู่นึ่งจ้า
โอ้ เอากุ้งเผา
ค่ะ
อันนี้ตามราคาเลยครับ
ตามราคาเลยค่ะ
อันนี้เอานี้ไปพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด โหน่ากินมากมี150 200 250ร้านนี้เลย กุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
มะนาวแท้นะคะ
มะนาวแท้ แต่ว่ากุ้งปลอมนะครับ
กุ้งปลอมอยู่หน้าร้านเลย
หมึกไข่ตัวไงครับพี่
หมึกข้างล่าง50ข้างบน40จ้าหมึกไข่
เอาตัว40 2ตัว
ค่ะหอยแมงภู่ด้วยไหมคะถั่วต้มมันต้มจ้า
เดี๋ยวกินไม่หมด เพราะมีหอยแมงภู่ด้วยนี่เดี๋ยวงวดหน้า
ค่ะ
ก็ได้หมึกไข่ไปกับกุ้งนะครับนี่กุ้งน่ากินมาก250เองนะ
ค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ
ขายดีอ่ะ
เปลี่ยนได้นะคะ
โอ้ของกินเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ของกินเยอะมากเลย มะพร้าว เอามะพร้าวลูกหนึ่งครับ อยากกินมะพร้าวนะครับนี่มะพร้าว โอ้โหสดๆ ลูกเท่าไหร่ครับพี่
ลูก20 บาทครับ
20 บาทนะครับ ซื้อด้วย ตอนนี้ผมก็ได้ของกินแล้วนะครับก็เดินกลับมาที่รถครับ นี่ ไป จะได้ ซื้อกุ้งมา หมึกไข่มา มะพร้าวมา ครับตอนนี้เราก็ออกจาก ชายหาดปากน้ำปราณแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วนะครับก็ได้เวลาครับขับรถกลับแล้วครับ ก็ขับกลับบ้านนะครับอำเภอหัวหิน นะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ